ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปิดกาชาตัวละครซีซั่น3นะซึ่งแน่นอนครับเหลือแค่ไม่กี่วันเท่านั้น แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับที่ดองกาชารอตัวละครใหม่ๆอย่างตัวแอสตาปีศาจที่อีกสักพักหนึ่งกว่าจะเข้าเลย และนี่ก็คือสิ่งที่ทุกท่านเนี่ยควรทราบเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปิดหาแอสตาปีศาจนะว่าตัวละครอย่างแอสตาเนี่ยสามารถเล่น combo กับทีมไหนได้บ้างนะครับถ้าเกิดเราพลาดไปสักตัวละครหนึ่งก่อนที่แอสตาจะเข้าเนี่ยอาจจะ combo ไม่มันก็ได้นะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมีแนะนำให้ด้วยนะครับผมก่อนไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางร้าน Easycard อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ ผมจะไปเริ่มกันที่ตัวที่มันกำลังจะเข้ามาเป็นตู้แรกๆของเซิร์ฟเราก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากตัวซีซั่นอย่างตัวชามี่ SSR นี่เลยครับผม ตัวชามี่ฮาโลวีนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นคู่กับแอตตาปีศาจได้นะครับ ความสามารถคือแน่นอนครับมันเป็นสายเผาไหม้อะและเป็นทีมแดงด้วยนะครับผม หลักๆเลยเนี่ยที่ชามี่จะเน้นนะครับก็คือการเพิ่ม damage ของตัวเองเท่านั้นเองนะครับผมก็คือจะให้ในส่วนของ damage เนี่ยที่เยอะขึ้น เอาจริงคือใช้แอตตากับราชินีแม่มดเนี่ยก็สามารถทำ damage ได้เยอะแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามีเจ้าตัวเผาไหม้ด้วยนะครับอย่างตัวชามี่เนี่ยก็จะสามารถทำ damage ควบคู่ขึ้นไปได้เยอะอีกนะครับก็เอาไว้กันเหนียวแล้วกันในกรณีที่แบบฝั่งศัตรูเนี่ยมี 4 ตัวละครแล้วเขาแบบยืนได้ทั้งหมดเลยในการ combo แอตตาอาจจะยังแบบไม่สามารถปิดเกมได้หมด ก็อาจจะใช้เจ้าตัวนี้แหละครับในการเผาไหม้เนี่ยมาช่วยปิด เพราะว่าในส่วนของตัวละครตัวอย่างชามี่เนี่ยสามารถใช้ skill combo ได้นะครับอย่างเช่น skill ที่3เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำ damage ใส่ศัตรูไปแล้วนะครับผมมันก็จะติดสถานะที่เป็นหัวฟักทองแบบนี้ใช้ skill ที่2นะครับระเบิดไปได้เลยนะเราสามารถตีให้กับตัวละครไหนก็ได้นะครับ skill 2เนี่ยเพราะว่ามันเป็น skill หมู่เรากดตรงนี้ปุ๊บยังไงเนี่ยก็โดน damage ตรงๆอย่างแน่นอนครับพอโจมตีไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะติดสถานะระเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฟักทองเนี่ยแล้วก็จะได้เผาไหม้เนี่ยตรงเนี้ยมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจของตัวชามี่ร่างนี้เลย แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดชามี่เนี่ยยังมีตัวไหนที่สามารถทดแทนได้ไหมก็คงจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากโนเอลตรงนี้นั่นแหละเรื่องความสามารถเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันเก่งในเรื่องของการเพิ่ม barrier แล้วก็จะมีในส่วนของการทำ damage เป็นวงกว้างด้วยนะครับก็คือ AOE อ่ะ damage หมู่นะครับอันนี้แหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดแล้วสำหรับตัวโนเอลร่างนี้นะคือถ้าเกิดว่าเราจะ combo ในส่วนของ PVP แอตตาเนี่ยเราแค่ต้องการเรื่องของ damage ที่สามารถทำ damage ได้หนักๆเลยนะครับให้กับตัวละครตัวอื่นได้ เพราะว่าแอตตาเอาจริงแล้วเนี่ยมันทำ damage เดี่ยวแรงมากก็จริงครับแต่ว่ามันก็ได้แค่ตัวเดียวไงเราต้องการแบบครบเซตหมดเลยเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของโนเอลเนี่ยแหละครับที่เน้นระเบิดเนี่ยแบบนี้นะครับใส่เข้าไปเป็น ulti เนี่ยให้กับตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาโดน damage แรงขึ้นด้วย อันนี้แหละก็มีส่วนช่วยให้ การ combo ของตัวแอตตาปีศาจกับราชินีแม่มดเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าแล้วแต่เลือกแล้วกันนะครับ จะเลือกชามี่หรือว่าเลือกโนเอลเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งคู่เลย หรือใครนะครับผมที่ไม่ได้สนใจเรื่องของ damage สักเท่าไหร่อยากจะเน้น damage แอตตาเดี่ยวๆเลย แต่จะเป็นการเพิ่ม turn หรือว่าเร่ง turn แทนเนี่ยก็สามารถใช้ฟินลันตัวนี้ได้เลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยคือต้องใช้ 4 ตัวละครที่เป็นทีมสีแดงนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของ buff สักอย่างหนึ่งของตัวละครตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับว่ามันคืออะไรนะ เริ่มจากตัวละครตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับสาย support ฟินลันเนี่ยแน่นอนครับทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ความสามารถของมันอยู่แล้วนะก็คือเพิ่มความคล่องตัวนะครับแล้วก็เพิ่ม damage เวทด้วยนะครับผมอันนี้คือข้อได้เปรียบของตัวฟินลันตัวนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราต้องการแค่ damage เป็นแอสตาหรือว่า combo ราชินีแม่มดอย่างเดียวเนี่ยเราก็ต้องเร่ง turn ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมซึ่งตัวฟินลันเนี่ยก็สามารถช่วยให้ turn ของเราเนี่ยเร็วขึ้นได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่สามารถเร่ง turn ให้เราได้ไวมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ตัวละครแบบนี้ก็ใช้ฟินลันเนี่ยแทนได้นะครับผมสาย support เนี่ยอันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของตู้ rate up แล้วนะครับผมจบซีซั่น4ของเราไปแล้ว อันนี้ก็คือซีซั่น5ของตัวเซิร์ฟนอกนะ มันก็จะมีตัวละครใหม่อย่างเช่นตัวยูโนะแล้วก็แลงกิตนั่นแหละครับ ซึ่งเอาตรงๆแล้วเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะว่าจำเป็นต้องเปิดทีมสีแดงเนี่ย4ตัวด้วยกัน ยังไงก็ต้องใช้ยูโนะร่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็คือยูโนะสาย debuffer นั่นเอง แน่นอนว่าความสามารถของเขาเนี่ยเน้นในส่วนของการขึ้น LR เป็นหลักเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าปลดล็อก LR มาแล้วเนี่ยก็จะได้ในส่วนของความคล่องตัวเนี่ยเพิ่มขึ้น 20%นะครับในกรณีที่เราเนี่ยใส่ตัวละครสีแดงทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันในทีมนะ มันก็จะเพิ่มตรงนี้ด้วยครับ สามารถออก turn ก่อนได้แน่นอนเลย ถ้าเกิดเราใช้ยูโนะร่างนี้ไปด้วยแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่เรื่องของความเร็วดาว หรือว่าความเร็วธรรมดา SPD ธรรมดาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ หลักๆเลยที่เพิ่มขึ้นมาจากความคล่องตัวเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับยูโนะร่างนี้บ้าง ก็คือในส่วนของการใบ้แล้วก็การติดสถานะยั่วยุด้วยแหละครับที่มีความสามารถในด้านนี้เนี่ยเข้ามาช่วยสำหรับตัวยูโนะด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเป้าเดี่ยวก็ตามนะครับผมเนี่ยการออก skill ร่างนี้ของยูโนะเนี่ยจะหนักไปในทางเป้าเดี่ยวซะมากกว่า แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนแค่ตัวเดียวเนี่ยแต่ก็โดน damage แรงๆของตัวฝั่งแอตตาปีศาจเนี่ยถือว่าเอาเรื่องจะจัดแล้วนะครับ อีกทั้งยังมีในส่วนของการใบ้ตรงนี้ด้วย แต่โอกาสติดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30%ผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิด up level ไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากแค่ไหนนะครับ เพราะว่า 30 เนี่ยติดใบ้เนี่ยผมว่ามันน้อยมากเลยนะ แต่ว่า skill นี้เนี่ยมันเป็น skill หมู่นะครับ ถ้าเกิดว่าติดครบทุกตัวเนี่ยถือว่าแจ่มแมวเลยทีเดียว แต่ก็อย่างว่านะครับก็ต้องมาลุ้นเอานะว่าการ up level เนี่ยมันจะเพิ่มได้เยอะมากแค่ไหน หลังจากนั้นพอครบ 3 ตัวละครที่พูดไปแล้วนะครับก็จะมี keyword ต่อไปอีกเช่นกันนะครับก็คือตัวหลักที่เราต้องห้ามขาดเลย หรือที่เราเรียกกันว่าราชินีแม่มดนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวละครที่ต้องเน้น combo คู่กันเลยนะ เรื่องความสามารถหลักๆ แล้วนะครับ ก็ต้องใช้ในส่วนของการกัดเลือดนั่นแหละครับ มีติดสถานะเลือดไหลอะไรพวกนี้แหละ เอาไว้ทำให้แอตตาเนี่ยเลือดลดเยอะขึ้นนะครับ จะยิ่งทำ damage ได้แรงขึ้น ถ้าเกิดว่าแอตตามันเลือดน้อยนะครับผม อีกทั้งยังมีสถานะที่เป็น debuff เยอะมากๆเลยนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สาย heal นี่ผมก็มองว่าเป็นสาย debuff ไปแล้วนะครับ มีทั้งเผาไหม้ มีทั้งเลือดไหล มีทั้งติดพิษอีก โอ้โห สารพัดสารเพเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เปิดตัวนี้นี่ถือว่าเสียใจแย่เลยนะครับ เพราะยังไงซะ ถ้าเกิดว่าเปิดคู่กันเนี่ย combo กันได้มันอย่างแน่นอนนะครับ damage เป็นล้านอาจจะมีให้เห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปั้นทีมไว้แบบโหดๆแล้วนะ ก็ต้องลองดูต่อไปว่าตัวราชินีแม่มดเนี่ยจะเข้ามาพร้อมกันกับตัวฟาน่าเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาพร้อมกันปุ๊บก็ต้องเลือกอีกว่าจะเปิดใครดี และในส่วนตรงนี้ก็คืออันดับสนามประลองนะครับในเซิร์ฟนอกนะที่ตัวละครทีมสีแดงเนี่ยคนเล่นกันเยอะมากๆเลยครับดูสิการ combo แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับผมอย่างเช่นถ้าเป็น top 5 ลงมานะครับก็จะใช้ทางฝั่งของทีมสีฟ้าในการเล่น แน่นอนว่ามันมีลักอยู่สามารถเคาน์เตอร์คู่กันกับชาร์ลอตได้ใช่ไหมล่ะเขาก็จะเล่นเซตนี้กัน แล้วก็เซตที่ผมบอกไปนะครับทีมแดงล้วนเนี่ยก็จะมีเนี่ยแหละครับเนี่ยยูโนะราชินีแม่มด ชามี่ แล้วก็แอตตาปีศาจ combo ร่วมกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะรอ patch นี้หรืออยากจะเล่นตัวละครแนวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะ อันนี้ก็แนะนำไว้ให้กับคุณผู้ชมที่จะเล่นสายนี้แล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเปิดตัวละครสักตัวหนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องเปิดไล่ๆกันมานะครับ ก็คือต้องไปชามี่ก่อน ไปยูโนะแล้วก็ไปราชินีแม่มด แล้วก็มาจบที่แอตตาปีศาจซึ่งเพชรก็ไม่ต้องห่วงครับ มหาศาลแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครเก็บเพชรไหวเนี่ยก็ใส่นัวไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ